เกือบรู้แล้ว
ใช่
เกือบรู้แล้ว หางเลยเข้าวันเนี้ยเนี่ยแม่ซ้อมเข้าไปหางดูไม่ได้ถามน้องสาวเฮ้ยน้องสาวบอกจะรู้พี่น้อย
อืม อืม อืมโอ้สวยนะสวย
สวยเลยแล้วเอ๊ะแปลกใจเลยโหเข้า
รีวิวชัดเจนพลัสวันนี้นะครับเราพามาดูแปลงที่ใช้ชัดเจนพลัสกันนะครับอยู่ที่บ้านสวนป่านนะครับอำเภอวัดโบสถ์ลักษณะใบนะครับ จะเขียวใบตั้งแข็งสวยนะครับแต่กอดีแปลงนี้นะครับเป็นแปลงที่ใช้ตอนข้าวคุมเลนจะช่วยเรื่องการกระตุ้นการแตกรากแตกใบแตกยอดให้ข้าวแตกกอดีเพราะว่าข้าวแปลงนี้ขึ้นห่างกันนะครับเพราะแปลงนี้นะครับป้าเขานะครับจะลุทิ้งอยู่แล้วเพราะว่าตอนที่เขาหว่านนะครับฝนมันตกกระแทกทำให้ข้าวนะครับไปกองหรือว่างอกไม่เสมอกันนั่นเองครับป้าเลยเปิดใจใช้ชัดเจนพลัสดูผสมพร้อมกับคุมเลนทำให้ผลออกมาเป็นอย่างนี้เลยครับสวยงามนะครับ ทั้งสามแปลงนะครับสามพี่น้องนะแม่
โอ้หางเลยเข้าวันเนี้ยเนี่ยแม่ซ้อมเข้าไปหางดูไม่ได้ถามน้องสาวเฮ้ยน้องสาวบอกจะรู้พี่น้อย
อืม อืม อืมเกือบรู้แล้ว
รู้แต่ เกือบรู้แล้ว
ใช้ชัด
แล้วก็ปลุกเมียรู้ไปแล้ว
ใช้ชัดเจนพลัสผสมกับคุมเลนเนาะ
อ่าคุมเลนแล้วก็ที่หลังก็ฮอร์โมนก็ชัดเจนพัด
อืม ก็ถ้าโอ้ถ้าได้ผลดีขนาดนี้ก็สบายใจครับ
ก็ก็สบายใจก็จะเอานั่นไหมโปไหมไง
ครับเพราะว่า <laughs> ได้ได้เดี๋ยวจัดโปรให้ไม่ต้องกลัว
<laughs> จัดโปให้โปพิเศษนะ
แต่ เห็นขนาดนี้แล้วก็โอเคละเพราะว่าเราก็ต้องการความมั่นใจจากลูกค้านี่แหละว่า
อ่า จ้า
มันดีจริงนะใบเขียวตั้งใบแข็งแต่กอดีจบเลย
ที่หวานปุ๋ยคือมันเขียวแต่ไม่เขียวงี้ไงที่หวานปุ๋ยนั่นนะมังกรนะที่เอามาลูกอ่ามันเขียวแต่ไม่เขียวแบบนี้พอฉีดยาเขาเลยเขียวตั้งด้วยเนี่ยสวยเลยแล้วเอ๊ะแปลกใจเลยโหเข้าก็เนี่ยโอ้ก็โอเคไงถึงบอกให้มันดูให้มั่งที
อืม อ่าครับ โอ้สวยนะสวย โอ้ดีกว่านี้ก็ไม่มีแล้วแม่
<laughs>